สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โตโน่ ฟ้องแฟนคลับ ณิชา ตั้งใจพาไปกินข้าว แต่เจอทำหน้าแบบนี้ นานๆ นักแสดงหนุ่มโตโน่ภาคิน คำวิไลศักดิ์เขาจะอวดหวานกับนางเอกรุ่นน้องณิชา ณัฐณิชา ดังวัฒนาวนิชสักที ล่าสุด พี่โน่หาเวลาว่างได้ก็รีบรับหวานใจไปกินข้าว แต่ก็เกิดเรื่องทำให้หนูณิชาหน้างอ เพราะว่าโดนพี่โน่ดุระหว่างกินข้าว แถมพี่โน่ยังโพสต์คลิปหนูณิชา และฟ้องให้แฟนคลับดู อีกทั้งยังเขียนแคปชั่นว่า แฟนคลับใครก็ดูเอาเองนะครับ ทำงานกว่าจะได้เจอกันและมาเป็นแบบนี้ ดูแล้วตัดสินกันเอานะครับ หนูณิชารีบเข้ามาคอมเมนต์แจ้งสาเหตุที่หน้างอแบบนั้นทันทีว่า โอ้ย คนมันอิ่ม ฮือ จากนั้นแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์สงสารหนูณิชาว่า เอ็นดูเหมือนโดนผู้ปกครองบังคับให้กินข้าว หยอกล้อน่าเอ็นดู อย่าดุพยาธิน้อยณิชาเลยพี่โน่ นานๆเจอกันต้องพูดกับน้องหวานๆ น้องน่าเอ็นดูนะ พี่โน่อย่าดุน้องเลยค่ะ พาน้องไปทานข้าวบ่อยๆสิคะพี่โน่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด .co.th ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทำไมก็ยังยิ้มยิ้มอยู่ทำไมตอนนี้หน้าบึ้ง เพราะ อะไร เมื่อกี้เอาผักมาปิดไว้คืออะไร ฮะ
ทำไมพูดเหมือนณิชาเป็นเด็ก
แล้วมาทำเป็นหน้าซีเรียส
ชาจะอ้วก
กินให้หมด อีกชิ้นเดียว กินให้หมด พี่อยากเห็นเหมือนกันว่าจะอ้วกนะ กินให้ดูดิ เขาทำงานกันเหนื่อยขนาดไหนกว่าจะได้มา มากี่รอบกี่รอบจะต้องมีปัญหาตรงนี้ตลอด ยอมรับไหม
ไม่จริง บางรอบก็กินหมดเกลี้ยงก็ไม่ชื่นชมกันเลย
มันไม่ใช่เรื่องต้องมาชื่นชมอะไรกับเรื่องนี้
เหมารวมมาก
ณิชาเนี่ยหลอกลวง
บอกว่าเหมารวมมาก
อ๋อโอเคโทษทีได้ยินผิด
พี่ชาหลอกลวงอะไร ฮะ อืม
ไม่ กินรับผิดชอบของตัวเอง
เอาตรงมันเยอะๆออก
โอ้เนาะ มันไม่ใช่เรื่องนะเนี่ยเขาก็เอามาให้อย่างดีอยู่แล้ว สงสารไหมสงสารวัวมันไหม
ทำไมมันจะจาก
โอ้ไม่ได้ไม่ได้คิดแบบนี้ไม่ได้กินให้หมด
ถ้ามียักษ์
มันไม่ต้องมาท่า
ยักษ์มันก็จะกินเราเหมือนกัน
ไม่ต้องมาท่า
เราก็คงเป็นอาหารอยู่บนจานของยักษ์เหมือนกัน
กินให้หมด ไปรับพามากิน เออ แล้วมากินทิ้งกินขว้างไม่ได้
นี่ถ้ากินแล้วไม่อาจจะ ไม่ไหวเลยก็ได้นะ
มันจะไม่ไหวอะไร วันนี้ก็ออกกำลังกายเยอะ จะกินเข้าไป ทำหน้าเหมือนจะตายแล้วบอก
ไม่ไหวจริงๆ
มันจะไม่ไหวอะไรกินกินมันไม่ใช่ไม่ไหวใจต้องหากงอแง
ไม่ใช่ใจท้อง
ไม่กินอยากเห็นมันกันคนกินชิ้นหนึ่งแล้วมันตายเหรอ ตายในร้านเลอเบิร์ฟเดี๋ยวพี่ พี่รับผิดชอบเอง กิน เก่งมาก โอเค ชักตายไหม ชักตายไหม
ไม่ได้บอกว่าจะทักมันจะอ้วน
โอเค เก่งมาก